มาว่ะเกมนี้มาว่ะเพื่อนๆ ตบท้ายได้สวยมากเอาจริง เลยอีกสี่เลยอีกสี่มาลุ้นกัน308โอเค
คำเตือนจากบาโบ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามจ้า
สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนเลยนะวันนี้นะคะกลับมาพบกับบาโบอีกเช่นเคยนะคะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเพื่อนๆอันนี้มันค้างหน้าเดิม เรากลับมากับบาโบอีกแล้วนะคะในเกม SweetBonanza X Christmas นะคะอันนี้คือเมื่อกี้ที่มันขึ้นเมื่อกี้เป็นทุนเดิมเพื่อนๆวันนี้บาโบมากับทุน900เราจะ bet ไปที่10อ่ะ10ก่อนละกันทุน900นะคะ ไม่น้อยสุดสิเราเคยทำทุน300มาแล้ว อ่ะอันนี้ก็เบาๆก่อนละกัน ไปจ้า900วันนี้เราจะได้อะไรบ้างอะ จะยังเกลืออยู่ไหมโบนันซ่าวันนี้ของงัดสักหน่อยละกัน หลังจากที่ห่างหายไปนานนะ ไม่หายไปนานสิกูเล่นทุกวันจะหายไปนานอะไรก่อนทุกคนจะจำชื่อบาโบได้อยู่แล้วใช่ไหมเอ่ยอ่ะ เพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่อยากให้บาโบทำทุนเท่าไหร่นะคะก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกับบาโบได้นะทำให้ได้เลยนะ แต่แรกด้วยการที่เพื่อนๆต้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บาโบแค่นั้นเองเนาะไม่ยากเนาะ ไม่ยากเลยเนาะ ถ้ากดติดตามแล้วนะคะมาคอมเมนต์กันว่าจะให้ทำทุนเท่าไหร่นะคะบาโบก็สามารถทำให้เพื่อนๆได้แต่ตอนนี้ ไม่เข้าเลย คอมโบไม่เข้า5รอบติดเลยนะ ยังอยู่ที่809ไม่ใช่820สิ ทุน900เพื่อนๆค่ะ อ่ะ แตงโมอ่ะฮะสวยปุ๊บองุ่นโอ้โหอีกตัวเดียวเท่านั้นนะเมื่อกี้นะ แตงโมกล้วยองุ่นอยู่แค่นี้ที่แตกดีหัวใจพิษลูกอมไม่เคยจะแตกดีเลยนะ900นะคะไม่ถึง100นะเพื่อนๆอย่าไปตื่นเต้นเด้อ ขอให้ถึง100ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ มาไหมยังไม่มานะกล้วยมาสวย ไปต่อนะ พีชมาโอเค ยัง <laughs> นะคะยังนะ กล้วยมา ปึ๊บ โอ้โห อ่ะ700วันนี้บาโบจะเงียบๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ เราถ้าบาโบพูดเยอะเขาก็จะบอกว่า พูดเยอะเกินไปอย่างเงี้ย นะขอเงียบสักหน่อยแล้วกัน น้อยใจ <laughs> ถ้าพูดเยอะเกินไปเดี๋ยวเพื่อนๆบอกบาโบมึงจะพูดเยอะทำไมวะ ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆเหงาไงเข้ามาดูบาโบก็อยากให้มีเพื่อนไง ถ้าเหงานะคะก็เข้ามาดูบาโบได้นะ มาคอมเมนต์ก็ได้ว่าอยากให้ทำทุนเท่าไหร่ คอมเมนต์มานะคะว่าอยากให้ทำทุนเท่าไหร่เนี่ยทำให้ได้ก็จะทำแหละน่าเพื่อนๆทำได้อยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่ามันจะแตกหรือเปล่าเนาะถ้าไม่แตกก็อย่าว่ากันนะเพราะว่า บาโบก็ไม่รู้ว่าดวงแต่ละวันของ SweetBonanza เดี๋ยวจะให้เราเท่าไหร่ บางวันก็เกลือไปเลย 2,000 เคยเกลือก็มีแล้วเพื่อนๆแต่กล้วยมาปึ๊บสวย ต่อไปเอ่ยโอ้โหอีกตัวเดียว อ่ะแตงโมมา อันนี้ combo ไม่ค่อยหนักเนาะแต่ทุนของเราก็ยังอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า500ก็ยังถือว่าได้อยู่โอ้โหอีกตัวเดียวเท่านั้น โอ้โหเสียใจ อีกตัวเดียวเท่านั้นจะเข้า feature แล้วนะ feature การหมุนฟรีแล้วนะเมื่อกี้โอ้โหโคตรเสียใจเลยสวีทโบนัส โคตรเสียใจเลยนะสวีทโบนัสนะ องุ่นเข้าแล้วปุ๊บต่อไปเอ่ย โอ้โหเพื่อนๆวันนี้ไม่ combo หนักเลยนะ วันนี้ไม่ combo หนักเลยนะ โอเคลูกอมมา อย่าง องุ่นนะคะ ปึ๊บโอ้โหไม่ combo ต่อเนื่องอีกละ กล้วยปึ๊บโอเคสวย โอ้โหบาโบรู้สึกว่าเพื่อนๆหลังๆมาเรารู้สึกว่า combo ไม่ต่อเนื่องแล้วนะโอเค จะ combo ต่อเนื่องก็แค่แตงโมองุ่นกล้วยเท่านั้นแหละ ตอนนี้นะคะเราจะลุ้น feature เท่านั้นนะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูบาโบใหม่นะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้บาโบด้วยนะ หรืออยากให้ทำทุนเท่าไหร่นะคะก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกับบาโบได้นะ อยากให้บาโบทำทุน300อย่างเงี้ยอยากให้บาโบทำทุน500อย่างเงี้ยทำให้ได้แต่เกลือไม่เกลือก็อีกเรื่องหนึ่งเด้อ เกลือไม่เกลือก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าอยากให้ทำทุนเท่าไหร่เนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยนะจะทำให้ นะคะ ปึ๊บ แต่เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูบาโบใหม่นะตอนนี้นะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้บาโบด้วยนะสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของบาโบได้นะว่าเคยทำทุนไว้เท่าไหร่เกลือหนักไหมแค่นั้น combo หนักไหมก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ปึ๊บ อันนี้บาโบเล่นทั้ง2เกมเลยนะของSweetBonanza Original นะคะอีกตัวเดียวเพื่อนๆหัวใจโอ้โห โอ้โหเสียดายจังเลยนะ อันนี้คือบาโบเล่นทั้ง2เวอร์ชันเลยนะเวอร์ชัน Original กับเวอร์ชัน X Christmas นะคะเพื่อนๆค่ะแตกดีเหมือนกันเลย พีชมาสวยปึ๊บ ถ้าถามในความรู้สึกของบาโบก็คือแตกดีพอๆกันเลยนะคะเขาก็เป็นค่ายเดียวกันเลยเนาะบาโบ เนาะ มันก็เป็นค่ายเดียวกันมันจะได้ไม่แตกดีเหมือนกันได้ยังไงปึ๊บ อ่ะ500เพื่อนๆไม่ถึง100นะคะอย่าเพิ่งตื่นเต้นนะ อย่าเพิ่งตื่นเต้นนะไม่ถึง100เราเคยแตกที่50มาแล้ว50สุดท้ายนะคะเราเคยแตกกันมาแล้วนะแตกที่ 10,000 เลยนะ ตอนนั้นเบ็ดเสียวเหมือนกันนะ เบ็ดเสียวเหมือนกันนะ100นะ50สุดท้ายอะเหลือ50สุดท้ายแตกเฉย งงนะคะอ่ะไปต่อนะ ช่วงนี้นะคะเพื่อนๆไปไหนมาไหนนะคะรักษาสุขภาพนะคะใส่แมสนะคะพกเจลแอลกอฮอล์กันด้วยเด้อช่วงนี้โควิดก็เริ่มระบาดอีกแล้วนะเพื่อนๆนะ รักษาสุขภาพกันด้วยเด้อ สุขภาพนะคะสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดเด้อ อ่ะ พีทมาอันนี้คือก็นั่งรู้แล้วนะ400สุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆจากทุน900เพื่อนๆวันนี้เราจะได้อะไรกลับกันบ้างอ่ะ เรามาลุ้นกัน อันนี้ก็พูดผิดพูดถูกอยู่เลยนะ อ่ะกล้วยมาสวยเปิ๊บต่อไปเอ่ยองุ่นอ่ะฮะหัวใจเพื่อนๆหัวใจ หัวใจ นี่ยังไงล่ะ นี่ยังไงเพื่อนๆเมื่อกี้หัวใจเข้าแล้วนะโอ้โหลูกอม อีกหนึ่งตัวเท่านั้นนะอีกหนึ่งตัวเท่านั้น เสียใจมากๆเลยอ่ะเอาจริงนะ ไม่พูดละไม่พูดเยอะละเบ็ดไปที่20เลย ทุน900นะคะเพื่อนๆค่ะ ดวงใครดวงมันเด้อ จะไม่พูดเยอะละรู้สึกว่าพูดเยอะแล้วไม่เข้า ปึ๊บ มานั่งลุ้นกันดีกว่า องุ่น เหงาไหมเห็นไหมถ้าบาโบไม่พูดก็เหงาใช่ไหมเพื่อนๆเห็นไหมเราต้องพูด เพื่อนๆคนไหนที่เหงาไงบาโบก็ได้อยู่เป็นเพื่อน น่ะ ปึ๊บ โอ้โหหลังๆมาเพื่อนๆค่ะเริ่มไม่เข้าแล้วนะ200สุดท้าย274สุดท้ายแตงโมมาอ่ะฮะปึ๊บกล้วยต่อไหม ต่อไหมเอ่ย กะให้คอมโบสัก5รอบถึงไหมก่อน ปึ๊บ แตงโมเห็นไหมเข้าดีนะแตงโม8 บาท นะซื้อผงซักผ้ายังไม่ได้เลยเอาจริงนะไปต่อปึ๊บ แตงโม กล้วยมาอ่ะฮะ องุ่นต่อปึ๊บ หมดคำจะพูดแล้วเพื่อนๆ228สุดท้าย208สุดท้ายอ่ะแอปเปิลปุ๊บสวย ต่อไหมกล้วยมาอ่ะฮะ เพื่อนๆ208สุดท้ายนะเมื่อกี้นะ จะสิ้นหวังแล้วนะเมื่อกี้โอเคยังได้สปินฟรีอีก10เรามาลุ้นกัน ไม่แน่อาจจะเกลือก็ได้โอ้โหคูณ15อันนี้เรา bet ไปแค่20เสียดายโอ้โห แต่ถ้าไป bet 20ก็หมดนะเอาจริง เพื่อนๆขาอยู่ที่972อ่ะกำไร200ละไปต่ออีกนิดเหลือตั้ง8โอเคสปินบอกมาอีก5นะเพื่อนๆนะ โอ้โห โอ้โหเพื่อนๆ5 8 6เท่าไหร่เอ่ย องุ่นอีกลูกเดียวเท่านั้นเมื่อกี้นะไม่เข้าอะไรบ้านี่มาคูณ3จะได้เลยไหมเนี่ย12 บาท1,512นะคะตอนนี้นะปุ๊บตัวคูณลงมาไหมตัวคูณขอตัวคูณ10โอเคสวยขอตัวคูณอีก1โอเคไม่เป็นไรคูณ10นะคะอยู่ที่422ภาวนาตอนนี้ภาวนาให้ลงมาเยอะๆ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่เพิ่งเข้ามา บาโบอะไรล่ะที่เพิ่งเข้ามาดูบาโบใหม่นะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้บาโบด้วยเด้อ เพื่อนๆค่ะ464นะคะเป็นยอดสะสมนะคะตอนนี้อยู่ที่ 2,460 เพื่อนๆบวก free spin ไปอีก5มาว่ะเกมนี้มาว่ะเพื่อนๆ ตบท้ายได้สวยมากเอาจริง เลยอีก4เลยอีก4มาลุ้นกัน308โอเคยอดรวมเราอยู่ที่ 2,700 ละใจชื้นมานิดนึงละนะได้ทุนคืนมาละได้กำไรอีก ปึ๊บ นะคะจากทุนเรานะเพื่อนๆอยู่ที่900ใช่ไหมตอนนี้รวมอยู่ที่ 2,974 เพื่อนๆค่ะถือว่าวันนี้เราจบคลิป ด้วยทุน 2,977 เนาะเพื่อนๆเนาะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูบาโบใหม่ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้บาโบด้วยเด้อยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะมาดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยบาโบจะมากับทุนเท่าไหร่เนาะสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะ
Can we be friends?